มันก็คือการทดสอบความฟิตของร่างกายคุณนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาคำว่า VO2max ไป search ดูนะ มันก็คงจะขึ้นประมาณว่าการวัดสมรรถภาพร่างกายของคุณในการที่ดึงเอาออกซิเจนมาใช้ใช่ไหมครับ ถ้าเปรียบให้เข้าใจง่ายๆเลยครับ มันก็คือการเช็คความฟิตของร่างกายคุณ ถ้าคุณมีค่านี้ยิ่งมาก บอกเลยครับว่ายิ่งดีครับ อันนี้ชัวร์ครับผมยิ่งโดยเฉพาะนะถ้าคุณเป็นนักกีฬาหรือคนที่รักการออกกำลังกายประเภท endurance นะครับวิ่งปั่นว่ายอะไรยาวๆอย่างเงี้ยคุณยิ่งมีค่า VO2max ที่สูงเนี่ยคุณยิ่งได้เปรียบครับแต่มันไม่ได้หมายความนะว่าคนที่มี VO2max มากกว่าจะชนะคนที่มี VO2max น้อยกว่าแบบเนี้ยนะครับเพราะว่าในเกมการแข่งขันมันยังมีอีกหลายปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบนะครับแต่คุณจะได้เปรียบคนที่มี VO2max น้อยกว่าคุณแน่นอนครับผมจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะครับเหมือนคุณเป็นรถยนต์แล้วกันเครื่องยนต์ร่างกายนะยิ่งคุณมีเครื่องยนต์ร่างกายที่ CC สูงๆคุณก็ย่อมได้เปรียบคนที่มี CC ที่น้อยกว่านะครับให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคนที่มีค่า VO2max สูงๆเนี่ยประสิทธิภาพในการดึงออกซิเจนไปใช้ที่กล้ามเนื้อมันจะดีใช่ไหมครับหมายความว่าคนที่มีค่า VO2max น้อยๆเนี่ยเขาจะเกิดการสะสมของกรดแลคติกได้ง่ายมากๆเลยเพราะว่ามันระบายออกไปได้ช้ากว่านะครับคนที่จะเล่นกีฬาประเภท endurance นะคุณยิ่งต้องดันค่า VO2max ของคุณให้สูงๆครับยิ่งได้เปรียบครับ แน่นอนครับผมหลายๆคนเมื่อแบบฟังข้อมูลแล้วก็อยากจะรู้ว่าเรามีค่าค่านี้เท่าไหร่นะครับซึ่งการหาค่า VO2max เนี่ยผมว่าเอาง่ายๆมันก็มี 2 แบบแล้วกันนะครับแบบแรกคือแบบทางอ้อมนะครับเนี่ยพวกอุปกรณ์ device ต่างๆนะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็เช่นที่อยู่ที่ข้อมือนี่เลยครับนาฬิกานะครับนาฬิกา sport watch ต่างๆเนี่ยปัจจุบันมักจะเป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชันการบอกว่าคุณฟิตเท่าไหร่นะครับหรือมันก็จะโชว์ว่า VO2max ของคุณประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้คือแบบทางอ้อมนะครับมันก็มีความแม่นตรงระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าจะมีความแม่นตรงสูงสุดและเป็นที่ใช้กันในวงการกีฬาหรือเราจะวัดค่า VO2max แบบทางตรงครับมันจะเป็นการวัดแบบเอาหน้ากากวัดออกซิเจนเนี่ยมาครอบที่หน้าอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำการทดสอบครับปัจจุบันเนี่ยในเมืองไทยผมว่ามันก็จะมีวิ่งมีปั่นมีว่ายครับวันนี้ครับผมเลือกแบบวิ่งครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับว่าผมจะวัด VO2max เนี่ยแบบวิ่งนะค่าที่ออกมาเป็นอย่างไรครับและที่สำคัญจะให้หลายๆคนได้เห็นเลยว่ากระบวนการการทดสอบเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับสนุกแค่ไหนครับเดี๋ยวไปดูกันครับ บอกเลยครับว่าฟินมากครับ อันนี้คือฟินหลังทดสอบเสร็จนะครับ แต่ตอนทดสอบโคตรเหนื่อยเลยครับ แต่นี่แหละครับคือการทดสอบ VO2max นะครับ ผมว่าเราถ้าจะทดสอบแบบนี้วิธีตรงเนี่ยครับที่มีหน้ากากมาครอบวัดปริมาณออกซิเจนในขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยทุกคนต้องเล่นอยู่บนเกมเดียวกันเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าต้องทดสอบบนอุปกรณ์บางอย่างนะ เช่นลู่วิ่งอย่างเมื่อกี้ครับ แล้วก็ใส่หน้ากาก ซึ่งแน่นอนครับหลายคนก็อาจจะบอกว่าการใส่หน้ากากมันถนัดไหม จริงๆแล้วมันก็ต้องมีความไม่ถนัดเข้ามาบ้างใช่ไหมครับเพราะปกติเราวิ่งเราคงไม่ได้มีการใส่หน้ากากแบบนี้ขนาดฝึกซ้อมแต่ว่าอันนี้เราอยู่บนเกมเหมือนกันครับมีอุปกรณ์บางอย่างมาติดที่หน้าครับทำให้ความรู้สึกที่ส่วนตัวผมนะผมว่ามันรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆตรงจมูกเล็กน้อยครับแต่ก็ยังสามารถวิ่งได้แต่อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือมุมการมองถ้าเราวิ่งบนลู่วิ่งเนี่ยครับมุมการมองด้านลงตรงเนี้ยมันอาจจะติดขัดมองไม่เห็นตอนที่เราเอาเท้าวางเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าใครจะมาทดสอบ VO2max บนลู่วิ่งนะครับคำแนะนำนะครับถ้าคุณจะแบบให้มีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยแน่นอนครับหนึ่งเลยคือคุณอาจจะต้องซ้อมบนลู่วิ่งบ้างนะครับให้มีความรู้สึกว่าความเร็วต่างๆเนี่ยการก้าวขามันเป็นอย่างไรนะครับสร้างความคุ้นเคยกับลู่วิ่งนะครับและแน่นอนอุปกรณ์ตัวนี้คุณคงไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคุ้นเคยมั่นใจกับลู่วิ่งเนี่ยวันทดสอบจะเป็นการเตรียมตัวที่สุดยอดแล้วครับแล้วก็แน่นอนครับก่อนทดสอบก็พักผ่อนเต็มที่1วันก่อนทดสอบครับ ผลทดสอบครับนี่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับก็แน่นอนครับการทดสอบ VO2max เนี่ยคุณจะได้ผลหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ค่าที่ผมว่าผมเองหรือนักกีฬาหลายคนที่อยากเช็คเป็นอันดับแรกๆเลยแน่นอนครับหนีไม่พ้นค่า VO2max ครับซึ่งมันเป็นตัวเลขนะซึ่งเมื่อกี้เราก็บอกแล้วครับยิ่งมากยิ่งดีสุขภาพดีถ้าเกิดเรา search หาใน Google นะเราจะเห็นค่า norm นะครับมันจะขึ้นอยู่กับ1เลยก็คือเพศใช่ไหมครับเพศชายครับย่อมได้เปรียบเพศหญิงเพราะมีมวลกล้ามเนื้ออะไรที่มากกว่าเนาะพันธุกรรมครับเราจะเห็นว่าคนผิวสีอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นนักวิ่งที่มีค่า VO2max สูงๆนะครับแต่เราก็คือเหมือนกันครับคนเอเชียเหมือนกันก็จะมีเป็นพันธุกรรมเดียวๆกันเนี่ยนะครับมีเพศมีพันธุกรรมนะครับและนี่สำคัญแน่นอนครับคือระดับการฝึกซ้อมครับโปรแกรมการฝึกซ้อมว่าคุณฝึกซ้อมเป็นยังไงครับสำหรับผมครับที่ผ่านมาครับเข้ายิมซะเยอะครับเผอิญว่าเดือนหน้ามีลงแข่งวิ่งไว้ครับวันนี้เลยมาเช็คร่างกายซะหน่อยครับตามคาดครับผม <laughs> อายุที่มากขึ้น VO2max ร่วงสิครับผมเมื่อสัก 2-3 ปีมาแล้วนะครับเคยทดสอบจำได้ว่าอยู่ที่ประมาณเลข 60 นำหน้าครับวันนี้ครับตามฟอร์มครับเหลือ 50 กว่าๆครับก็ถือว่าโอเคครับโอเคในวัย 37 นะครับแล้วก็ VO2max 50 กว่าๆนะครับอีกค่าหนึ่งครับนอกจากค่า VO2max แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Heart rate training zone ซึ่งตรงนี้ผมชอบนะผมว่าถ้าเกิดเราจะจริงจังกับการฝึกสาย endurance นะครับผมจะเอาไอ้ค่า heart rate training zone ไอ้ที่เราเรียกว่าโซน1ถึงโซน5เนี่ยครับไปใส่ในอุปกรณ์เช่นนาฬิกานะครับเพื่อทำการฝึกซ้อม ให้ตรงกับโซนที่ถูกต้อง เพราะแต่ก่อนเราอาจจะใช้อายุเป็นตัวคำนวณเนาะ แต่วันนี้นะครับผมจะได้ข้อมูลจริงๆ เป็นตัวกำหนดเลยว่าโซนต่างๆของผมมันควรจะต้องหนักที่เท่าไหร่ครับ ก็สุดท้ายครับมาลองกันนะผม ถ้าใครมาสายออกกำลังกายสายนักกีฬา โดยเฉพาะมาทางในมุมของการฝึกประเภท endurance นะครับ การทดสอบ VO2max เขาเรียกว่าสัก2ครั้งต่อปีครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ควรจะต้องลองเช็คเครื่องเช็คร่างกายของคุณครับ2ครั้งต่อปีกำลังดีครับ ดูว่าคุณฟิตแค่ไหนนะ ผมมีคำแนะนำให้ครับ แค่คุณลงในตารางมือถือของคุณนะว่า week หน้าคุณจะมาทดสอบ VO2max อะแค่คุณลงตารางแบบนี้นะครับ โปรแกรมคุณจะดีแล้ว คุณจะฟิตขึ้นทันทีที่คุณลงตารางครับ ก็ยินดีครับ เรียนเชิญครับ มาทดสอบความฟิตหาค่า VO2max กันครับ จะได้รู้ว่าคุณฟิตแค่ไหนครับ